ดิสูงไม่สูงอะทุกคนดูจากพื้นอะ พื้นอยู่นี่นะแล้วก็ปีนขึ้นไปนู้นนะดูดิ นะทุกคนลองดู นู่น นู่นนะทุกคนสูงปะล่ะ สูงมากเลยนะครับ ทาซานใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
อาจารย์จะโต้นะ
ทาซานจะกระโด
ได้
ฮะ
ดลงพื้นไม่ได้นะอุ้ย
อาจารย์ก็เราตรง
โอ้ยใจหายแวบเลยวะ นี่ไงน้องใหม่ใจหายไหม
จ้างกันพี่
ใจหายไหม ใจหายเลยนะแวบเลยนะ
ผมคิดว่าตกกัน
โอ้โห
อาจารย์ต้องอ่าน
เขาเรียกว่าขนมข้าวเกรียบกุ้งลองพูดดิข้าว
เก้า
เกรียบ
เหยียบ
กุ้ง
ตุ้ง
กุ้ง
ตุ้ง
กุ้งน้องทาซานเรียกว่าจุ้ง ก็ มาคือนะ มา
หา
โอเค
แ
<laughs> อ๋อ
อาจารย์นะอาจารย์ดีนี่นะ
อืม
อาจารย์ตั้งใจอาจารย์ตั้งนะ
อืม
อาจารย์เริ่มให้ปวดท้องแล้วพี่
โอเค
แจ๊
ผมให้ทาซานพักเดินจ้อยไปแป๊บหนึ่งนะทุกคนอันนี้เรามาต่อกัน EP ที่2นะ
อาจารย์จะปีนต้นไม้ใหญ่
เพราะว่ายาวเกินเดี๋ยว
เพราะอาจารย์ไม่ได้ปีนเป็น
อะไรวะผม
เมื่อวานอาจารย์ก็ไม่ได้มาปีน
คลิปมันจะเต็มนะ เมื่อวานทาซานไม่ได้ขึ้นมาปีน
ใช่ อาจารย์
ทาซานมาเล่นน้ำอย่างเดียวใช่ไหม
จะมาเล่นน้ำแล้วก็อาจารย์ก็ต้องตัด
โอเค
เพราะมันหนาว เดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้ตี
โอเค
มันหนาวมากๆ
นะ เช้านี้อยู่กับน้องทาซาน 3-4 ชั่วโมงแล้วทาซานพี่อยู่กับเอง ตั้งแต่8 โมงละตอนนี้เนี่ย11 โมงกว่าละทาซาน
ถืออุ่นใจเว้ย
อีกครึ่งชั่วโมงก็เที่ยงละ
เป็นนุ่งนะใช่ไหมใช่ไหม
อืม
แต่วันนี้แดดน่าจะออกเท่านี้ทุกคน
ขึ้นได้ไหม
ไม่เป็นไรน้องจาน
ผมว่าวันนี้แดดก็น่าจะออกเท่านี้ทุกคนเห็นปะเนี่ยที่ทุกคนเห็นสว่างๆนี้แดดน่าจะออกเท่านี้เพราะว่าวันเนี้ยมันจะมีฝนตกตอนบ่ายอะไรนะ
แดดออกแล้ว อ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
ไม้ติดตัว
ไม่ติดหัว ทาซานก็เล่นดีๆสิ
แดดเริ่มตกแล้วจีแจง
ใช่แดดเริ่มออกแล้วนู่นพระอาทิตย์เริ่มออกแล้ว
ลองตรงนะ
มันจะเที่ยงแล้วอ่ะทาซาน
ผมดิ้นด้วย
ทาซานเอ้ยต้นไม้มันลื่นเด้อ
ฮะ
พี่ frank เป็นห่วงอ่ะ
ตื้น
ใช่ทาซานมันลื่นนะ
มันตื้นจัด
ใช่มันกระโดดไม่ได้นะทาซานโอ
มันตื้น้ มันตื้นมากๆ
ใช่มันลื่นมากๆทาซานระวังระวังนะ
แต่
นี่ผมจะห้ามให้เขาปีนต้นไม้ก็ห้ามไม่ได้นะ
อาจารย์ต้องมานั่งก่อน
ในเมื่อเขาอยากจะเล่นเขาจะอะไรผมก็ห้ามไม่ได้จริงๆทุกคน อยู่บนนู้นนะทุกคนดูดิสูงไม่สูงอะทุกคนดูจากพื้นอะ พื้นอยู่นี่นะแล้วก็ปีนขึ้นไปนู้นนะดูดินะทุกคนลองดู นู่น นู่นนะทุกคนสูงปะล่ะ สูงมากเลยนะครับ ทาซานใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
ตามแต่ต้นนะ
ทาซานจะกระโด
ได้
ฮะ
ดลงพื้นไม่ได้นะอุ้ย
แต่ก็เราตรง
โอ้ยใจหายแวบเลยวะ ไม่ไงน้องใหม่ใจหายไหม
จ้างกันพี่
ใจหายไหม ใจหายเลยนะแวบเลยนะ
ผมคิดว่าตกกัน
โอ้โห ทาซานเอ้ยเล่นแบบนี้พี่ frank หัวใจวายหมด พี่ FC ก็น่าจะหัวใจวายนะเพราะว่าต้นไม้มันลื่นมาก
แต่มันตื้น
ลื่นไหม
มันตื้น
คนนี้ยศเด่นพี่
ลื่นไม่ใช่ตื้น ทาซานลองพูดดิลื่น
ตื้น
ลื่น
ลื่น
ใช่ลื่นลอลิงนะลื่น
ดื้อ
ใช่
ตาติ้ง
ตื้นเนี่ยมันคือน้ำน้ำมันตื้น
ตาตื้น ตื้นตื้น
ใช่
ลื่น
ผมเนี่ยปีนต้นไม้ไม่เก่งนะถ้าผมปีนเก่งอ่ะผมไปเล่นกับน้องทาซานแล้วไปเล่นเป็นเพื่อน
ตื้น
โอ้ย
แล้วนั่นนั่นนั่น
โอ้ยโอ้ย
บอกแล้วต้นไม้มันลื่น
ตื้น
ลื่น
ตื้น
ลอลิงพูดลอลิงดิ
ตาติ้ง
ลอลิง
ตาติ้ง
ลอลิง
ตาติ้ง
เบียด
ลื่น
ต่อดิง
ลื่น
ใช่ลื่นไม่ใช่ตื้นนะ
ลื่น ตื้น
ลื่น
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 ใช่
เออลื่น
แต่ตามพูดได้
ลื่นอ่ะ
ตื้น
ลื่นอีกแล้ว
ตื้นอีกแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวน้ำมันเนี่ยลื่น
ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดกับน้องยังไงนะลื่นน้องก็พูดว่าตื้น
แล้วป่ะ แล้วก็
ไม่ได้
มาอย่าเลยให้น้องเขาเล่นเองเถอะ
แต่การจะได้ มัน อาจารย์ไม่พูด
ทาซานไม่พูดละ
แต่ใจเนี่ย
ทาซานเล่นต้นไม้ทาซานอย่ากระโดดเวลาฝนตกกับทาซานไม่ต้องมาปีนนะรู้เปล่าเดี๋ยวทาซานหล่นลงมา เจ็บตัวนะ
โอเค
โอเคไหม
โอเค มันต้องเล่นต่อไม่มีผล
ใช่ถูกต้องต้องเล่นตอนไม่มีฝนน้องทาซานฉลาดมาก
เวลากินขนมไหม กินขนมเปล่า
กินไหมกินขนมอันไหนไหม เอาอันไหนเลือกเลย
เลือกเลย
ทาซานเลือกเลย อยากกินขนมอันไหนโอเค
มันตัด
ผมนี่รู้สึกจะ ติดค้างของน้องดอกไม้มาแล้วนะโอเคกับโนเนี่ย อันไหนเอาอันไหน
ไม่ได้ เอา
มันเจอะ มันเจอะ
นี่ เอาอันไหนจ๊ะ
อันนี้จับ
เนี่ย
โอเคแกะกินเลย
จับโอเค
แกเปล่า
ให้พี่ใหม่แกะให้ไหม
มาแก
ให้พี่แจง
ให้พี่ frank แกะ
อ๋อพี่แฟงอีกอ่า
ให้พี่ frank แกะอีกเอา
เย้
แต่พี่แจงเก่ง
ถือ
มันมีเปแสงเจอ
พี่ frank แกะไปก็ได้พี่ frank ก็ต้องกัดอยู่ดีอ่ะ นี่เป็นไงใต้ตา
แต่ดื่มดูที่แจงเจอนะครับ
โอเคน้องทาซานบอกว่าขอให้พี่ FC ดูคลิปพี่ frank เยอะๆนะครับโอเค
ครับ จะดื่มอย่ากดตามตัวตนานนะครับ
โอเค
กินได้กินไหม
เอาเลยเอาเลย
กินป่ะพี่ใหม่
อ่าโอเคโอเคกินได้กินได้
อ๋อ อร่อยไหม มันกรุบกรอบ ทุกคนดูเนี่ยมันอร่อยมาก
เมื่อวันตาตาไม่ได้เป็นตาเจอฝนตกพอบอกให้มาเต้นน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็ตาตา ก็ขึ้นไปในบ้าน
โอเค
ตาตาจะไปกี่
เดี๋ยวชิน้องกู
อร่อยนะอาจารย์
ต่อย
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วไปนั่งกินขนมกับน้องนะ
กินน้ำเปล่า
กินจะแล้ว
อร่อยเนาะ
อร่อย
วันนี้พี่ frank มาอยู่กับทาซาน4 ชั่วโมงเลยนะ พี่ frank มาตั้งแต่8 โมงอะ
ได้นาน
ตอนนี้ 11:45แล้วอะ
น้ำมาก
นาน ก็ทาซานไม่อยู่อะพี่ frank ไม่เจอเลย ทุกคนกินแก้หิวไปก่อนนะเพราะว่ามันจะเที่ยงแล้วอ่ะข้าวมื้อเช้าผมยังไม่ได้ทานเลย
เนี่ย
กินแก้หิวไปก่อนนะครับ
ได้
อร่อยกรุบกรับ
อาจารย์
โอ้โหอร่อยไหม
อาจารย์กินใกล้กันกับไปแก้น้ำนะ อาจารย์ต้องอาบน้ำ
ทาซานบอกว่าทาซานเล่นกินเสร็จทาซานจะไปเล่นน้ำนะครับ
ครับ อาจารย์ต้องอาบน้ำ
เขาเรียกว่าขนมข้าวเกรียบกุ้งลองพูดดิข้าว
เก้า
เกรียบ
เหยียบ
กุ้ง
ตุ้ม
กุ้ง
ตุ้ม
กุ้งน้องทาซานเรียกว่าจุ้ง กอไก่ดิกอไก่
ต่อไก่
กุ้ง
ตุ้ม
โอเค
ที่น่าเป็นไร
เลย
พอเวลาเราหิวข้าวเนี่ยเรากินขนมพวกนี้เนี่ยมันก็อร่อยดีนะทุกคน
เวลาหิวเนี่ยอร่อยหมดเลย
มันก็กรอบเวลาเราหิวเนี่ยคนเราอ่ะ หิวเนี่ยอร่อยหมดเลยนะครับแม้กระทั่งอาหารที่เราไม่ชอบเราก็ กินอร่อยหมดอ่ะ นี่เรียกว่าอะไรทาซาน
น้ำ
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 ถูกต้อง
ดูดิ
อิ่มแล้วทุกคน
อะไรพาลา
ตอนนี้ผมก็อิ่มแล้วนะเพราะว่า กินไปประมาณ
ไม่เป็นไร
5-6 แผ่นอ่ะมันกรอบดีมากกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับดีทุกคนผมชอบ
พี่แกไม่มาเป็นตาย
พอเวลาเราหิวเนี่ย <coughs> พอเวลาเราหิวเนี่ยเรากินอะไรได้หมดเลยนะทุกคนแม้กระทั่ง
อร่อย
ไม่ใช่ที่มาจาก
แบบว่าของที่เราไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย ปกติขนมกินเล่นขบเคี้ยวนะผมไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ
บ้านอ่ะ
พี่
นี่นะ
ไม่ครับไม่รับ
FC ส่งมาผมก็
หรือว่า
มาให้น้องทาซานนี่แหละ
ไม่เยอะ
คุณ
แล้วก็แบ่งไปให้น้องดอกไม้ผมไม่ค่อยทันเล่นขนมพวกนี้นะ น้องทาซานชอบกินขนมปังไหมเดี๋ยวพี่ frank ซื้อมาให้ เดี๋ยวพี่ frank จะซื้อ
เอา
พ่อชอบกิน
มาไหม
อ๋อพี่ frank ลืมเดี๋ยวพี่ frank จะซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ยาสระผม แล้วก็แป้งมาให้นะแล้วก็ทาซานจะได้ตัวหอมๆรู้เปล่า
แก โอเค
พอเวลาทาซานตัวหอมเนี่ยเดี๋ยวยุงก็ไม่เข้าใกล้ เดี๋ยวยุงก็หนีพี่ frank จะซื้อยากันยุงซื้ออะไรมาให้ด้วย
พี่จะนะ อาจารย์ตัวเม่นเหรอ
ทาซานไม่ได้ตัวเหม็นหมายถึงว่ายุงจะได้ไม่ต้องเข้าใกล้ทาซานไง ทาซานอาบน้ำทุกวันแต่ทาซานไม่ได้ถูสบู่ ถ้า
เรียนไหม
ไม่รู้นะว่าตอนที่ผมไม่อยู่เนี่ยทาซานได้มาสระหัวแล้ว
ได้ครับ
มีเปล่า
ก็ได้ถูสบู่แบบที่ผมเคยสอนหรือเปล่านะ
แต่จะทนหมดแล้ว
ยาสระผมหมดแล้ว
แต่เราจะดู
โอเคเหลือแต่สบู่เดี๋ยวพี่
สบู่ก็ตัดตัวได้
สบู่ก็สระหัวได้แต่จริงๆทาซานไม่ต้องสระหัวนะ
แต่
เดี๋ยวพี่ frank ซื้อมาให้โอเคไหม แต่พี่ frank ขออย่างเดียวไปบอกพี่โยมด้วยว่าห้ามขโมยของนะ
โอเค
มันไม่ดี
ถ้าอาจารย์บอกเขาจริง
โอเค
แล้วอาจารย์ก็บอกเยอะๆแล้วก็อาจารย์พูดกับพูดด้วย
คือขบวนด้วย
ฝึกเขาพูดด้วย
ใช่
เก่งมาก
อาจารย์เขาก็อาจารย์ก็เริ่มเก่งแล้ว
ใช่
ก็เหมือนอาจารย์นะแกที่แยกอาจารย์ก็พูดไม่ได้อาจารย์ก็
ใช่ทีแรกทาซานก็พูดไม่ได้ก็มี
ที่วัดก็มาสอน
พี่วัดพี่นานพี่ frank เนี่ยมาช่วยสอนนะ
ใช่
ทาซานก็เลยเก่งแบบนี้ไง
อาจารย์ก็เลยคุยกันได้
ใช่ทาซานน่ารักมากทาซานเป็นเด็กดีรู้เปล่าพี่ frank ก็เลยอยากมาหา frank ก็เลยอยากซื้อขนมพี่ FC ก็รักน้องทาซานทุกคนนะ
ครับ
พี่ FC ก็ฝากคิดถึงน้องทาซานด้วย
อาจารย์รักทุกคนนะจ๊ะ
ทาซานรักทุกคนเลยครับทาซานบอก โอเคเดี๋ยวพี่ frank บอกให้นะ
ครับ อาจารย์เล่นตามตัวแถว
อะไรนะ
อาจารย์จะไปตามน้ำแถว
ทาซานอยากไปอาบน้ำแล้วได้สิ
เอาไปเปล่า
อาจารย์ตัว
เอาไป
เอาไป
ไหน
เดี๋ยวหายทาซานบอกเอาไปด้วยเดี๋ยวหายโอเคไป
อาจารย์ต้องไปเต้นน้ำนะ
ใช่ไป
น้ำได้นะอาจารย์
ดูดิแดดออกได้แป๊บเดียวก็จะไปอีกแล้วแดด จะเที่ยงแล้วทุกคน หิวข้าวมากอะ ไม่เป็นไรวันนี้เพื่อพี่ FC แล้วก็ถ่ายให้ยาวๆเลยมี EP 1กับ EP 2นะทุกคน
แล้วแมลงนั้นอยู่ไหมพี่
ไม่รู้ ไอตัวนั้นยังอยู่หรือเปล่า
พี่อาจารย์
ทาซานเคยเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
พี่อาจารย์
ตอนนี้ผมเรียกฉันนึกบอกมั้ง
อยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้ น้องใหม่
เที่ยวเนี่ยพี่
ไม่รู้ไปไหนแล้ววะ
ไม่ไปแล้วมั้ง
น่ามันน่าจะไปแล้วล่ะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เป็นนั่นดู ที่ไหนได้ ที่ไหน
น้องทาซานก็จะเล่นน้ำนะทุกคนน้ำขุ่นขนาดนี้ ไม่รู้ว่าน้องจะอาบได้หรือเปล่านะ ทาซานอาบได้หรือเปล่าน้ำมันขุ่นนะ น้ำมันขุ่นนะทาซานอาบได้ป่ะ
อาจารย์อาบได้
พี่ใหม่อาบน้ำกับน้องไหม
โอ้
ไม่อาบไหมอาบไหมหรือไม่อาบ
นายอาบได้นะ
พี่ใหม่จะอาบก็อาบได้นะทาซานไม่มีเพื่อนอาบเนี่ย
นายมาอาบเป็นเพื่อนเดียว
อาบเปล่า
ไม่เอาพี่
ไม่อาบก็ไม่เป็นไร
ผม เก่ง
เพราะว่าทาซานเล่นคนเดียวได้เปล่า
ได้
แล้วน้ำหนักน้ำรัน
โอ้โหน้ำแรงมาก
อาจารย์สนุก
ทาซานสนุกไหม
พี่แจ๊คบอกว่าอาบน้ำตอนเช้าตอนใจ
ใช่ถ้าทาซานอาบน้ำตอนเช้าๆจะได้โตไวๆนี่มันก็ไม่เช้าแล้วนะมันก็จะเที่ยงแล้ว แดดก็เริ่มออกแล้ว
อาจารย์ต้องตาผมก่อน
โอเคทาซานต้องสระผมก่อน ฉลาดมากทุกคน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นี่แหละให้ดูน้องทาซานอาบน้ำนะ ทาซานเหมือนจะชอบมากอะทุกคน ผมเห็นน้องทาซานมีความสุขผมก็มีความสุขนะทุกคน แต่ผมเนี่ยขอแต่ว่าตัดผมเนี่ยยากมาก แล้วก็ขอเปิดหน้าให้ดูเนี่ยยากมาก ไม่รู้ว่าเป็นไรน้องไม่อยากให้เห็นหน้านะครับ ดูดูดู น้ำเป็นสีชานมนะทุกคน อ๋อ น้องทาซานฉลาดด้วยเอาใบสบู่มาถูตัวทุกคนเห็นปะที่ผมเคยสอนนะครับว่าใบเนี้ยมันเอามาถูตัวได้ ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปขัดตัวให้ทาซานนะ โดยเอาใบไม้เนี่ยขัดตัวให้นะครับ ทาซานเดี๋ยวไปอาบ
แจ้งกันพูดตามนี้นะ
ได้
ครับ
ทุกคน พี่ก่อน นี่มันเป็นใบสบู่นะ เดี๋ยวผมจะขยี้ให้ดู เดี๋ยวมันก็จะมีฟองเหมือนคล้ายๆสบู่เลยนะครับ บ้านผมเรียกไฟสบู่นะครับพี่ก็ เนี่ยมันจะมีฟองนะทุกคนเห็นปะเนี่ยฟองเนี่ยเหมือนสบู่เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปถูให้ทาซานกันนะครับนี่ ทาซานมาเร็ว ทามา พี่ก็
พี่
เห็นไหมขี้คายออกเต็มเลยเนี่ย เนี่ยขี้คาย อีกข้างหนึ่ง
สอง สอง
นี่มาสบู่นะ มา
ฮะ
โอเค
โอเค
<laughs> อ๋อ
แต่นะตันดีนี่นะ
โอ
ประกาศตั้งแต่ตั้งนะ
เค ชอบไหม มาช่วยขัดขี้ไคลด้วยทาซาน
แล้ว
ฮะเอาแขนมาอีกที
เอา
เนี่ยขี้ไคลจะได้ออกเนี่ย เห็นไหมขี้ไคลออกเต็มเลยเนี่ย อุ้ยตัดผมไหม
ต่อ อันนี้เป็นนะ
โอเค เนี่ยถือท้องด้วย โอเคไป
ครับต้นครับ
ครับ ก็ผมก็ได้ถูให้น้องทาซานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน น้องทาซานเอาแขนมาดูดิสะอาดขึ้นไหม ทาซานเอาแขนมาดูดิ
ฮะ
แขนเนี่ยใกล้มาใกล้ๆทุกคนไอใบเนี้ยมันก็เหมือนสบู่นะมันก็ขัดให้สะอาดดี เหมือนกันนะครับ ไหนดูแขนโอเคสะอาดขึ้นเยอะเลยเห็นปะ
ใส่เลยพี่
ขี้กุงขี้คายก็หลุดไปหมดเลยอะโอเคไปเล่นน้ำต่อไปกันไม่กลัวละ ทาซานคันหัวเหรอ
ได้
โอเคเดี๋ยวพี่ frank ซื้อยาสระผมมาให้ น้องคันหัวยิกๆเลยนะทุกคน ใบไอ้พวกใบเนี่ยผมจะชี้ให้ดูนะทุกคนไอ้ใบพวกเนี้ยมันสามารถเอามาเขาเรียกขยี้ขยี้ให้เป็นฟองแล้วก็ถูตัวได้นะครับมันก็ขัดที่ไขออกเกลี้ยงเลยนะทุกคน
อันนี้เขาแบบขัดไม่กลางมือพี่ไม่กลางมือตัว
ปกติอ่ะเขาจะเอาไว้ขัดพวกกระจกพวกอะไรแบบนี้นะมันสามารถขัดได้นะแล้วก็ขัดกับผิวคนนะมันไม่มีผลต่อร่างกายนะเพราะมันเป็นธรรมชาตินะทุกคน มันไม่มีคันอะไรทั้งนั้นครับ มันดีนะทุกคนสมัยก่อน พ่อผมแม่ผมเขาก็แนะนำนะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาก็ใช้แบบนี้นะ ดูน้องทาซานจับหัวดิ น้องทาซานนี่ชอบดำน้ำให้ผมเนี่ยหัวใจวิววิวนะทุกคน ดำน้ำแล้วก็ดำนานมาก ดูดิ กางเกงก็กลมกลืนกับสีน้ำอีก น้องสาวผม คันหัวยิกๆเลยเดี๋ยวผมต้องซื้อยาสระผมมาให้น้องละ
แต่จะเจอข้าเจอแล้ว
อะไรนะ
ไอ้เจอข้าน้ำเสร็จแล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วโอเค
กลับไปแล้ว
เนี่ย
ทาซานจะกลับแล้วเหรอ
เราจะเคยอีเป็นชนก่อนนะ
โอเคทาซานขอบีบผมก่อนนะโอเคครับ เดี๋ยวพี่ frank จะเก็บขยะเนี่ยเอาไปทิ้งที่บ้านนะ เดี๋ยวพี่ frank เอาไปทิ้งให้น้องใหม่เก็บเดี๋ยวเราเอาไปทิ้งกันที่บ้านเราจะไม่มาทำรกในป่านะ
ได้
ทาซานจะกลับแล้วใช่ไหม
โอเค
ใช่ครับ
แดดเริ่มออกแล้วพี่ frank หิวข้าวมากทาซานเดี๋ยวพี่ frank มาใหม่นะวันหลังรู้เปล่า
ครับ
เอาไปให้พี่ยมแล้วก็พ่อด้วยนะ
ครับครับ
รู้เปล่าโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ ครับ
โอเค
โอเค เจ้าฝ่ายนะ โอเค
ที่ร้านให้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้เสีย
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทาซานบ๊ายบาย
ครับ ใจใครที่ชอบตาตามได้จินดูที่แสงเยอะๆนะครับ
เดี๋ยว น้องทาซานบอกว่าใครที่ชอบทาซานอย่าลืมกดติดตามพี่ frank เยอะๆนะครับ
ครับจะตาม
น้องทำ
ขอบคุณคร
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
เอา
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว น้องใหม่
ครับพี่
พี่ว่าเรากลับกันเถอะพี่ก็หิวข้าวไม่ไหวแล้วทุกคน
โอเค
หิวไหม
เที่ยวกันพี่
หิวมากทุกคนถ้ายังไงก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมาหาน้องทาซานอีกนะแต่ตอนนี้ผมเนี่ยขออนุญาตไป กินข้าวแล้วก็หากินข้าวก่อนผมไม่ไหวแล้วผมหิวข้าวมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ หรือว่าใครชอบความน่ารักของน้องทาซานก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกคนแล้วก็ฝาก report คนที่เขาดูดคลิปผมด้วยนะ ยังไงผมมีช่อง Mr. frank แล้วก็เพจ แอปฟ้าผมก็คือ Mr. frank ล่าท้าผีนะทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ต่อไปคลิปหน้าว่าผมจะไปที่ไหนครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ